สนับสนุนรายการโดย โอไวท์ Wongnai พาชิม
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ร้านดรเทปานซึ่งร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ เส้นหลักของถนนพระราม2เลยเข้ามาติดกับโฮมโปรเจอถ้าข้ามซอย7จะเจอร้านเลยก็เป็นอาหารที่มีหลากหลายสไตล์มีถึง3สไตล์เลยนะที่เขาบอกมาแต่ว่าไม่รู้ว่า ออกมามันจะหน้าตาเป็นยังไง ไปดูดีกว่า อยากกินแล้วอ่ะ ไปดีกว่า ตั้งแต่เข้ามาในร้านรู้สึกว่าร้านเขาดูอบอุ่นเป็นกันเองดีเหมือนกันนะ โห แต่มีชื่อเสียงเหมือนกันนะเนี่ยดูป้ายแต่ละอันเยอะเชียว พี่เขาเตรียมทำอาหารไว้รอเราแล้วอะแต่ว่ามารอลุ้นดีกว่าว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง
I'm on my own, I'm on my own. I'm on my own, I'm on my own. I'm on my own, I'm on my own in this world. I'm on my own, I'm on my own. I'm on my own, I'm on my own. I'm on my own, I'm on my own. Yeah! Well, I bored myself today. I was out of inspiration. Yeah, the people I've been hanging around with really broke my concentration, and I
เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะกลิ่น นี่หอมมากๆสังเกตได้จากควันที่ขึ้นมาเมื่อกี้แล้วก็ระหว่างกระบวนการทำนี่แบบโอ้โห เห็นกันแบบจะๆต่อหน้าต่อตาเลยว่า เขาทำแบบ เยี่ยมจริงอะ เป็นอะไรที่ตื่นเต้นน่าตื่นเต้นมาก ดู หิวเลยอะอันนี้ก็คือเนื้อกวางผัดฉานั่นเองปกติเคยกินแต่เนื้อหมูผัดฉาอันนี้ก็เป็นเนื้อกวางผัดฉานี่แล้วก็เขาก็เสิร์ฟมาพร้อม ข้าวร้อนๆแล้วก็น้ำแกงอีก หนึ่งเซตซุปมิโซะ ระหว่างที่พี่เขากำลังทำเมนูถัดไปให้เรากินเรามาลองชิมชามแรกก่อนดีกว่า
My own, I'm on my own, I'm on my own in this world.
ว่าไปว่ามาก็อร่อยนะเนี่ยกินเพลินๆอาจจะหมดชามได้ มันมีกลิ่นของ เหล้าอยู่ด้วย เหล้าอ่อนๆมันทำให้รู้สึกแบบ ละมุนลิ้น เพราะนั้นว่าอาหารที่มันแบบมีส่วนประกอบของเหล้าแบบแอลกอฮอล์นิดนึงเนี่ยมันทำให้ รสชาติของอาหารมันมีอรรถรสมากขึ้นนะ
So don't you rely on me. I don't need nobody's approval. I'll live without it happily. So if you're looking for a shoulder on which you need to cry, don't call me up, 'cause my main concern.
เสร็จแล้ว เย้ เสร็จแล้วอีกจานหนึ่งของเราอันนี้เป็นเนื้อนกกระจอกเทศผัดฉ่าก็จริงๆแล้วสองจานนี้วิธีการทำมันเหมือนกันแหละมันเป็นเมนูเดียวกันแต่แค่เปลี่ยนจากเนื้อกวางเป็นเนื้อนกกระจอกเทศมาชิมดีกว่าว่ารสชาติมันจะต่างกันหรือว่าเหมือนกันยังไง แต่สังเกตสีนะ มันจะต่างกันนิดนึงเพราะว่าอันนี้มันจะดูเนื้ออ่อนๆแต่เมื่อกี้แอบถามพี่เขาใช่ไหมคะว่าตอนเนื้อนกกระจอกเทศมาผัดมันจะสีเข้มขึ้น
ต้องให้สุกครับ
ต้องให้สุก
ครับนกกระจอกเทศต้องให้สุก
เอาชิ้นเล็กๆอ่ะนี่นะ